ท่านผู้ชมครับ SHOWCASE วันนี้ผมอยู่กับน้องว่านแล้วก็น้องเข้มข้นนะครับสองคนนี้จริงๆแล้วผมว่าแฟนรายการคุ้นคุ้นหน้าคุ้นตาแล้วล่ะเพราะว่าคนนี้จะมาเยี่ยมเราประมาณปีละครั้งนะกลับมาเมืองไทยทีเราก็จะล็อกตัวมาคุยด้วยทีส่วนคนนี้เพิ่งจะมาคุยกันเมื่อไม่นานมานี้นะครับทีนี้ทั้งสองคนเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเขาเขามีอะไรคล้ายๆกันหลายอย่างนะโอเคแน่นอนสิ่งหนึ่งที่แตกต่างเราเห็นแล้วคนหนึ่งเพศหญิงคนหนึ่งเพศชายนั้นแน่นอนแต่ว่าเขารู้จักกันด้วยแล้วก็ตอนนี้มีประสบการณ์ในการเป็น teammate กันด้วยซึ่งเดี๋ยวเราจะมีโอกาสได้พูดคุยกันนะครับแต่ว่า background ของทั้งคู่เนี่ยสายกอล์ฟมาได้ด้วยความบังเอิญมั้งไปอเมริกาอายุพอๆกันสองคนห่างกันสามปีใช่ไหมครับ
สามปีครับ
ค่ะ
อายุเท่าไหร่ตอนนี้
ยี่สิบสี่ครับ
ยี่สิบเอ็ดค่ะ
ยี่สิบเอ็ดโอเคไปอเมริกาตอนอายุ
สิบสี่ค่ะ
สิบสี่เหมือนกันครับ
เห็นไหมไปตอนอเมริกาตอนสิบสี่ทั้งคู่ไม่ได้ไปอยู่ที่เดียวกันนะคือคนนี้ไป ไอ เอ็ม จี
ใช่ค่ะ
คนนี้ไปอยู่เอง
อยู่ แอล เอ ครับแคลิฟอร์เนียครับ
อยู่ แอลเอโอ้โหคนละ coast เลยห่างกันประมาณ สามพัน ไมล์ <laughs> นะครับแต่เส้นทางของทั้งคู่พาทั้งคู่ไปสู่ความสำเร็จในระดับกอล์ฟสมัครเล่นเนี่ยทีละขั้นตามที่ควรจะเป็นเลยเดี๋ยวทวนให้นิดนึงแล้วกันคนนี้ก็คือเข้าดุ๊ก
ค่ะ
แชมป์ เอ็น ซี ดับเบิลยู เอ
ค่ะ
กับทีมสตรีของทางดุ๊กเขานะครับส่วนนี้เขาเบิร์กเล่
เบิร์กลีย์ครับ
นะเบิร์กเล่แล้วก็ตอนนี้ก็คือถือ tour card ของ Korn Ferry
ครับผม
นะครับเรากำลังรอดูหน้าตาการ์ดของ พี จี เอ Tour อยู่นะในเร็วๆวันนี้ซีซั่นนี้ที่เป็น member อยู่มันเป็นเขาเรียกเขาเรียกว่าอะไร super season ป่ะ
ครับ <laughs> Super Season ก็คือเหมือนเอาปี สองพันยี่สิบ กับ สองพันยี่สิบเอ็ด มารวมกันครับตอนนี้ก็เหมือนพักเหมือนพักครึ่งอะครับ
อืม
แล้วเดี๋ยวตอนช่วงกุมภาก็กลับมาเล่นต่อ
อืมมันจะเป็นฤดูกาลที่ยาวนานที่สุดในประวัติศาสตร์ของการแข่งขันเลยเพราะว่าธรรมดาแล้วก็แข่งปีตัดปีปีตัดปีแต่อันนี้คือเท่ากับรวมสองปี
ครับ ครับ ก็ปกติปีหนึ่งก็จะมีสัก ยี่สิบสาม ทัวร์นาเมนต์ ตอนนี้ก็กลายเป็น สี่สิบหก ทัวร์นาเมนต์ครับคูณสอง
อืม ดังนั้นณวันที่ท่านผู้ชมรอดูรายการอยู่ณตอนนี้เนี่ยตัวจริงน้องเอ่อเข้มข้นตอนนี้กลับไปอเมริกาละ
ครับ
เนอะเพราะว่าต้นปีก็จะกลับไป
ครับ ครับ
ไปลุยต่อ
ครับ ก็ไปเตรียมตัวแล้วก็เดี๋ยวเริ่มแข่ง Korn Ferry ตอนกุมภา
โอเค ดีเดย์ของเราของยูคือประมาณเดือนสิงหาคมใช่ไหมครับ
ครับ ก็ช่วงนั้นก็จะเป็นช่วง play play off ของ Korn Ferry ครับก็จะเป็นช่วงที่ลุ้น
อืม
พี จี เอ Tour Card ก็ประมาณ September ก็จะรู้แล้วว่าได้ขึ้นหรือไม่ขึ้นครับ
ซึ่งด้วยความบังเอิญครับตารางคนนี้ก็จะประมาณเดียวกันสิงหาเหมือนกันดีเดย์
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ประมาณปลายสิงหาก็จะเป็น stage หนึ่งของ Q School ที่อเมริกาค่ะ
stage หนึ่งนะครับซึ่งถ้าผ่าน stage หนึ่งได้ก็คือได้เข้า Symetra Tour
ใช่ค่ะ แล้วก็ไปคัด stage สองต่อแล้วก็
โอเค
stage สาม
ซึ่งเราตอนนี้เรารอดู tour card สองคนครับคนนี้เรารอดู tour card แอล พี จี เอ คนนี้เรารอดู tour card พี จี เอ Tour นะครับแต่ทั้งสองคนเคยเล่นกอล์ฟในทีมเดียวกันมาแล้วด้วย
ใช่ค่ะ
เล่าเรื่องนี้นิดนึง
ใช่ก็เคยได้ไปเล่นที่ Arnold Palmer Cup ที่ เอ วี เอ็น ตอนปี สองพันสิบแปด ค่ะ
อืม ที่ฝรั่งเศสเอวิองฝรั่งเศสใช่ไหม
ก็ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วตอนนั้นคือได้สิทธิ์ไปทั้งคู่
ใช่ค่ะ
แล้วเล่นในทีมอินเตอร์
ใช่ค่ะ
อ๋อก็เลยอยู่ในทีมเดียวกัน
ครับเป็นทีม International เจอทีมเอ่ออเมริกา
อืมแล้วตอนแข่งมันมันหญิงคู่หญิงชายคู่ชายหรือมันมี mix ด้วย
ก็จำได้ว่าสองวันแรกมั้งครับก็จะเป็นชายคู่หญิงแล้วก็เล่นมี best ball มี alternate shot
อืม
แล้วก็มีชายคู่ชายหญิงคู่หญิงแล้วก็
ได้คู่กันด้วยปะเนี่ย
ไม่ได้คู่กันค่ะ
ไม่ได้คู่กันครับ
โค้ชแบบเฮ้ยคนไทยทั้งคู่จับคู่กันเลยไม่ใช่ใช่ไหม
<laughs> จริงๆมีคนไทยอีกคนหนึ่งครับเอ่อพิมนิพา
อ่าโอเค
ใช่ค่ะ
ครับ
อ๋อแต่ก็คืออยู่ในทีมเดียวกัน
ครับ
อ่าเพราะฉะนั้นผลงานของของเนี่ยผมบอกคือเขาเขาไปคนละโค้ชเลยนะแต่เขาก็ยังมีความคล้ายคลึงทีนี้ว่าเรามีน้องในในระดับที่กำลังเรียกว่าฝีไม้ลายมือกำลังห้าวจะมาอ้างว่าออกซ้อมไม่ได้นะพี่ไม่เชื่อ ไหนๆก็มาวันนี้เป็นแฟนรายการเราคุยเรื่องรายละเอียดของแต่ละคนบ้างแล้วล่ะแต่วันนี้แหละอยากจะให้เล่นกอล์ฟมากกว่าเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราลองดูเกมที่ถนัดแล้วก็เกมรวมๆกันนิดนึงแล้วกัน
ได้เลยค่ะ
นะครับเผื่อว่าแฟนรายการที่เป็นทั้งผู้ชายและก็เป็นทั้งผู้หญิงจะได้เห็นความคล้ายคลึงหรือความแตกต่างของของเกมของทั้งคู่ในหลายๆสัดส่วน Good shot. แล้วของเข้มระยะเฉลี่ยประมาณเท่าไหร่ครับ driver
ประมาณเอ่อสองร้อยแปดสิบห้าครับ
ไงได้ catch up กันนิดนึงแล้วนะสองคน
ครับ
ค่ะ
<laughs> ในชีวิตคนละโค้ชทีนี้ชีวิตคนละโค้ชด้วยเดี๋ยวมาลองนี่หน่อยดีกว่าน้องเขา drive มาค่อนข้างดีเมื่อกี้เสียงเพราะมาก ผู้หญิง drive มาได้ประมาณเท่านี้ถ้าคุณสูญเสียระยะแล้วคุณต้องมาเล่นเกมผู้หญิงเนี่ย
ครับ
คุณจะได้แบบเพราะพาห้าเนี่ยผมรู้คุณตีไปนู่นเนี่ยในใจคุณคือแบบเอาสอง on ใช่ไหมในใจ
ขึ้นขึ้นเหล็กขึ้นเหล็ก <laughs>
เออมันขึ้นเหล็กไง มันคือเกมเขาตอนนี้เราบังคับเอาใหม่นี่สองสี่ศูนย์คุณหายไปสี่สิบห้าหลา
โอเค
คุณมาตีตรงนี้ ว่านตีปกติ
ได้ค่ะ
เดี๋ยวเจ้าของลูกตีก่อนแล้วกัน
โอเคครับ
ได้ค่ะ
เราอยากทราบว่าคิดอะไรอยู่คิดดังๆให้ฟังหน่อย
ได้ค่ะนี่ก็กะว่า ตีวางค่ะ จะเล็งไปทางป้ายเหลือง
โอเคไปเหลืองก็คือแฟร์เวย์ทางซ้าย
ใช่ค่ะ
หรือไม่ขวาเป็นน้ำ
ค่ะ
คือสมองไม่ต้องสั่งการอะไรมากคือมันตีวางแน่ๆอยู่แล้วร้อยเปอร์เซ็นต์ถูกไหมโอเคนะอัตโนมัติ
ใช่ค่ะ
อ่ะเข้มข้นบ้าง ธงมันไกลจังตกลงเกิดอะไรขึ้น
ครับ ก
ส็องวันไหวไหม
เดี๋ยวต้องมาเช็คระยะกันครับว่าถึงไหมตะกี้
แต่พี่ว่าทวนลมนิดๆนะ
ก็น่าจะต้อง
ขวางๆหน่อย
ไม้สามผมไม้สามเต็มเต็ม <laughs> ไม่งั้นไม่ข้ามน้ำ
โอ้โห ว่านจ๋าว่านว่านเอาไอ้เลเซอร์มาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เลเซอร์ช่วยยิงธงให้หน่อยไปน้อง
ได้ค่ะ
นี่เขายิงแฟร์เวย์เพื่อจะหาจุดวางเขาไม่เคยยิงธงเลยนะ
เขาเขาไม่ได้ยิงผม
พาห้าช็อตสองเขาไม่เคยยิงธงนานๆถึงจะมีเคยไหมพาห้ายิงธงมีไหม
นานๆทีเลยค่ะ
อ่าไหนยิงยิงระยะธงให้หน่อยให้พี่เข้มเขาหน่อยว่าพี่เข้มเขาจะเจอโจทย์เท่าไหร่ ธงเหลืองนะอย่าไปยิงธงขาวนะ
สองร้อยห้าสิบสี่ค่ะ
สองห้าสี่
ลองดูครับ
น้ำ ข้ามน้ำด้วย มันดื้อจริงๆเลยมันเจ้าสองออนให้ได้ดูดิ <laughs> ถ้าตีได้ตามคาดเลยตอนนี้ ลูกนี้ควรจะไประยะเท่าไหร่แล้วเหลือช็อตสามระยะเท่าไหร่
ว่านกะตีไปวางประมาณร้อยแปดสิบค่ะ แล้วก็น่าจะเหลือต่ำกว่าร้อยอะค่ะ
เหลือต่ำกว่าร้อยโอเค
ค่ะ
โห ตรงมากนะ
ครับ
เขาบอกเขาเล็งป้ายเหลือง <laughs> เขาบอกให้ไปตรงไหนเขาก็ไปตรงนั้นนะเนี่ยรักษาคำพูดมากเลย มองเห็นไหมเนี่ยว่าน
เห็นนะคะ โอ้
เฮ้ย
เห็นละ เยี่ยมค่ะ
โอ้โห
สวยค่ะ <laughs>
เองมันรั้นเนี่ย <laughs> โอ้ท่านผู้ชมครับเขาเอาจนถึงจริงๆครับคือสองร้อยห้าสิบสี่ธรรมดาไม้สามถึงอยู่แล้ว
<chuckles> ครับ ไม้สามก็จะตีมาสัก สองร้อยห้าสิบห้า ครับ
เมื่อกี้ที่แค่อาจจะมีนิดนึงก็คือลมเป็นยังไงใช่ไหม
ครับ มีลมช่วยนิดหนึ่งครับ ก็เลยตกบนกรีน แล้วก็วิ่งข้ามไปนิดหนึ่ง
ถ้าลมทวน ยังสู้ไหม
ไม่แน่ครับอาจจะต้องวาง <chuckles>
เชื่อไหมว่าเบ่ง
หนูก็ว่างั้น
เบรก
<laughs> เชื่อไหมว่าสู้เบ่ง <laughs>
ครับบางทีก็ทนไม่ไหว
พวกนี้ดื้อแต่ตอนนี้เราจะไปเปลี่ยนชีวิตว่านบ้างลูก
<chuckles>
drive ของเข้มข้น ถ้าใครเคยตีพาที่ที่บางกอกตอนนี้เราอยู่หลุมเก้านะครับของของสนามบางกอกกอล์ฟคลับหลุมเก้าเนี่ยพวกที่ตีระยะค่อนข้างดีเนี่ยจะตกแถวแถวสุดแฟร์เวย์ถึงถนน แล้วลูกก็จะ กลิ้งข้ามถนนไปพวกผู้ชายที่ตีไกลๆมีโอกาสดีไม่ดีบางวันถ้าตามลมถึงน้ำเลยตกน้ำด้วยซ้ำ
ครับมีมีสิทธิ์ครับ
ยิ่ง มีสิทธิ์อยู่เหมือนกันนะครับ
อืมช่วงนี้แข็ง ๆ อยู่ครับ
ใช่ปะ โอเคคราวนี้เราเดินมาถึงลูกของ โปรเข้มข้นบ้าง ซึ่ง ก็อย่างที่บอกข้ามถนนแล้วก็วิ่งมาสนามแข็งๆมากตรงนี้มันลงเนินด้วย
ครับ
ก็จะไปจบในรัฟข้างหน้าแต่วันนี้โอเคลายดี เมื่อกี้พี่เจแอบยิงละหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดหลา
ครับ
ถ้าเป็นเกมปกติหมายความว่าตอนนี้เจ้าของลูกคนนี้คือกำลังจะตีช็อตสอง ขึ้นพาห้าที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดหลา
ครับ
ในใจตอนนี้คือคิดเบอร์ดี้ แน่ๆคิดอีเกิล
ก็คิดว่าถ้า ถ้าตี on ก็จะได้ลุ้น eagle ครับ
ได้ลุ้นอีเกิลนะโอเคเพราะฉะนั้น mindset นี่คือ mindset เขาซึ่งเป็น
ครับ
mindset ปกติ
ครับ
เมื่อเจอสนามพาห้าไม่ยาว
ครับ ก็ผู้ชายส่วนมากจะ จะทำสกอร์หลุมพาร์ห้ากัน เพราะว่าสามารถตีสอง on ถึง
อืม
ครับ
คือแล้วโดยเฉพาะยิ่งอย่างโอเคสนามบางกอกกอล์ฟคลับเนี่ยเราเราถ้าคนเคยมาตีก็จะพอรู้มันไม่ได้ยาวมาก
ค่ะ
ไม่ได้เป็นสนามที่ยาวจนเกินไปเพราะฉะนั้นระยะของนักกอล์ฟปกติ อาจจะกำลังดีกำลังท้าทายแต่ระยะอย่างเข้มข้นตีเนี่ยมันจะ พาห้าไม่มีตัวตนหรอกสนามเนี่ย
ครับ อาจจะเหมือนใกล้พาร์สี่ <chuckles>
ใช่ไหมมันจะเป็นพาสียาวเป็นส่วนมาก
ครับ ครับ
อ่ะเจ้าของลูกเชิญก่อนเลยครับหนึ่งเจ็ดเจ็ดครับ
โอเค
สวยงาม
สวยค่ะ
โอ
เยี่ยมค่ะ
้ เล่นแล้วได้ลุ้นอีเกิล
ง่ายง่ายกว่าตรงนู้น
<laughs> คนละโจทย์เนี่ย
ครับ
นี่ชีวิตเราเปลี่ยนเหมือนกันสมมุติว่า ยูยู ยูตีได้ หรือได้เล่น scramble
ครับ
เอ้ยหรือเล่น
ค่ะ
foursome
ค่ะ
กับผู้ชายขึ้นมานี่คือช็อตสอง
ค่ะ
เป็นยังไงมองสถานการณ์หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดแล้วไปถึงธง
ก็ รู้สึกชีวิตเปลี่ยนเลยค่ะ
ชีวิตเปลี่ยนเหมือนกันนะ
ไม่ค่อยเห็นอย่างนี้เท่าไหร่
<laughs> ยิงธงใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอเคว่าน้ำมงน้ำวาวเราไม่สน
ค่ะ
โอเคอ่ะไป ลูกเขาไม่มีแนวโน้มที่จะเลี้ยวเลยนะ
เขาเขาตรงไปตรงไหนก็อยู่ตรงนั้น
มันออกไปยังไงมันก็ไปอย่างนั้น ของเรายังมี draw มี fade ได้เออของเขานี่คือปุ๊บไปตรงไหนก็ไปตรงนั้นอะสวยค่ะ
<laughs> ครับ
ขอบคุณค่ะ
อ๋อเดี๋ยวไปลุ้นสกอร์กันริมกรีนนะครับเนี่ยชีวิตเปลี่ยนทั้งคู่แต่ตอนนี้ชีวิตไม่เปลี่ยนละเพราะว่า on green แล้วถึงขอบกรีนแล้วนี่คือชีวิตปกติของทั้งคู่ละก็จะ on ดีไม่ดีนี่อีกเรื่องหนึ่ง
ครับ
ถ้าคุณ follow story มาโดยตลอดคุณก็จะเข้าใจว่าตอนนี้เรามาอยู่ช็อตสามของน้องว่าน
ค่ะ
ถูกไหมครับคือ drive มาช็อตสองวางตัวด้วย hybrid มา
ค่ะ
บอกว่าเล็งมาที่ป้ายเหลืองๆ
ป้ายเหลือง
ก็นี่แหละครับที่ว่าวางตัวตอนนี้ระยะที่ต้องการก็คือต่ำกว่าร้อยหลา
ค่ะ
ระยะเหลือเท่าไหร่เมื่อกี้เช็คแล้วยัง
เจ็ดสิบหกหลาครับ
เช็คแล้วค่ะ
เจ็ดสิบหกหลาโอเคใช้เหล็กอะไรคะใช้ wedge อะไรคะ
ใช้ ห้าสิบสี่ ค่ะ
ห้าสิบสี่ของเราใช้เลยเอ่ย
หกสิบครับ
หกสิบ เฮ้ยชีวิตก็ดูเรียบง่ายดีนะ
เยี่ยม ง่ายครับ ตีเล็งตรงไหนก็ไปตรงนั้น
<laughs> ชีวิตก็ดูเรียบง่าย น่าเบื่อไม่ตื่นเต้น เราต้องมีผจญภัยในลับในป่ากันบ้างดิชีวิตคนเราอ่ะ
<laughs> ครับ
คนที่สอนกอล์ฟพี่เจคนแรกเลย บอกว่าสิ่งที่ยูควรจะจำไปตลอดคือ boring golf is scoring golf
อ๋อ นั่นแหละที่มันเจอประจำไม่ค่อยได้บุกกับเขาเลยค่ะ
หกสิบ
สวยค่ะ
สวยทั้งคู่ยอดเยี่ยมมากครับดูแล้วสนุกนี่ดูแล้วสบายตาบนกรีนตอนนี้มีทั้งหมดห้าบอลนะครับเหตุผลที่มีห้าบอลก็คือสองบอลเมื่อกี้นี้สองบอลที่เล่นมาจากลูกของเข้มข้นแล้วก็ลูกที่เข้มข้นบุกสอง on มาตั้งแต่สองร้อยห้าสิบหลานะครับเล่นกันดีมากเลย ตอนนี้บนกรีนเนี่ยมีอยู่ห้าบอลตามที่บอกไปแล้วเอาเป็นว่างี้สถานการณ์สุดท้ายเราพัดสถานการณ์เดียวแล้วกัน
ได้ค่ะ
นะก็ ในเมื่อช็อตสองคุณสอง on ยิงอีเกิล ถ้าน้องเขาเล่นที่ระยะคุณเขาก็สอง on ยิงอีเกิลเราก็มาวัดผลกันที่ยิงอีเกิลทั้งคู่แล้วกันคุณไปลูกคุณคุณไปลูกคุณ
ครับ
ได้เลยค่ะ
เดี๋ยวผมเก็บอีกสามบอลจ้ะไป
อืม เยี่ยมค่ะ
โอ้โหน้ำหนักคุณใช้ได้มากเลยฮะ
เบอร์ดี้ไปแล้ว
มันคือเบอร์ดี้ชนเบอร์ดี้อ่ะแต่โอเคของเขาชวนนิดนึงเพราะว่ามันใกล้มาก
ขอจบนะคะ
พอไปเลยไหมอืม สถานการณ์ไม่เหมือนกับชีวิตจริงที่เล่นเกมตัวเองอย่างเดียวถ้าสมมุติว่าไปเล่นรูปเกมเขาเมื่อกี้เราเราเราได้อะไรจากที่เราได้สัมผัสบ้างไหม
เขาก็จะเหมือนเป็นพาร์ห้าที่ค่อนข้างจะยาว ซึ่งบางทีก็อาจจะต้องมาคิดว่าเราจะลุยดีหรือไม่ลุยดี แต่สมมติถ้าเราเล่นลูกตัวเองอย่างนี้ก็คือเหลือประมาณ ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด หลาคือลุยแน่ๆ
เราตีแน่นอน
แต่พอไปเล่นลูกว่านอาจจะต้องคิดหน่อยว่าเราจะลุยหรือเราจะ lay up ดี เพราะว่ามันมีน้ำแล้วก็เหลือตั้ง สองร้อยห้าสิบหก หลา
พี่อยากให้ได้สัมผัสเพราะว่าเวลาเข้มไปเล่นในทัวร์ อีกหน่อยผลงานของเข้มที่ดีขึ้นเนี่ยมันส่งผลให้เข้มต้องเล่นโปรแอมด้วย
ครับ
แล้วคนที่เล่นโปรแอมกับเข้มเนี่ยบางทีเป็นผู้หญิง คำแนะนำที่เราจะให้เขาเนี่ยถ้าเราไม่เคยเล่นรูปเกมเขาเลยเนี่ยบางทีเราจะนึกไม่ออกว่ารูปเกมเขามันควรจะเป็นยังไงเนี่ยวะแต่อย่างนี้เรา
ครับ ครับ นึกนึกภาพไม่ออก <chuckles>
เออยิ่งเราเราไป hang out กับเพื่อนผู้ชายด้วยกันเงี้ย
ครับ
เราไม่เคยเห็นรูปเกมนี้
ครับ น้อยครับที่ต้องมา lay up ด้วยไฮบริด <chuckles>
นั่นไงเหมือนกันโจทย์เดียวกันสถานการณ์คือเมื่อชีวิตไปอยู่ในทัวร์แล้วต้องเล่นโปรแอมคนที่มาเล่นโปรแอมด้วยเนี่ยบางคนก็เป็นผู้ชายที่ตีระยะแตกต่างจากเราโดยสิ้นเชิง
ค่ะ
อย่างถ้าสมมติพี่เจไปตีด้วยอย่างเงี้ยในโปรแอมเงี้ยพี่เจตีระยะเท่าเข้มอ่ะ แล้วเราเขาถามโปรมีอะไรแนะนำบ้างครับ เออาก็จะให้วางคนนี้ก็แบบ ผมเหลือแค่ร้อยเจ็ดสิบหมายความว่าไง <laughs> แต่ถ้าเราได้ระยะขนาดนี้โอ้โหยิ่งผู้หญิงในทัวร์ที่ตีไกลๆ เกมเขากับเกมเรา
ค่ะ
ต่างนะ
ต่างค่ะ ต่าง
ได้พัตต์อีเกิลรู้สึกไง
ก็ตื่นเต้นค่ะ ไม่ค่อยได้พัตต์อีเกิลเท่าไหร่ <chuckles>
ไหนๆก็เล่นด้วยกันแล้วเดี๋ยวลองอีกสถานการณ์หนึ่งดีกว่านะครับเดี๋ยวพี่อยากเห็นระเบิดทรายบังเอิญหลุมนี้มันมีทรายไกลให้ได้ลองกันนิดหนึ่งนะระเบิดทรายไกลกันสักคนละช็อต
ครับ
ได้ค่ะ
ไป นี่
โอ้โห
ตั้งโจทย์ยากแล้ว
เยี่ยมค่ะ
สวยงามครับสวยงามครับ
ครับ
อ้าวไงล่ะ
นี่
โอ้โหนี่เขาเลยแบบมีโอกาสลงแล้วเนี่ย นี่ไง คนนี้กับระยะจริงๆแล้วเท่ากัน แต่ถ้ามีความจำเป็น แบบกรรมการโดนบังคับให้เลือกว่าลูกไหนชนะ ผมเข้าข้างผู้หญิง
ขอบคุณค่ะ
ผมเข้าข้างผู้หญิงคุณรู้ใช่ไหมเพราะอะไร
เพราะอะไรครับ
เพราะลูกนี้ไม่มีโอกาสลงหลุม
อ๋อ มีโอกาสลุ้นลง
แต่ลูกนี้มันอาจเมื่อกี้ถ้าเกิดมันมันมันอาจจะลงหลุมได้เราต้องให้เขาบวกนิดนึง
อ๋อ <chuckles> คะแนนคะแนนเพิ่ม
คะแนนพิศวาส <laughs> มีโอกาสลงหลุมอย่างน้อยผลงานดีทั้งคู่ยังไงแล้วแฟนๆรายการติดตามผลงานของทั้งคู่ต่อไปนะครับ เข้มข้นยังเล่นอยู่ใน Korn Ferry Tour แล้วก็รอวันเวลาที่จะเข้าสู่ พี จี เอ Tour ในขณะที่ว่านยังเป็น Amateur อยู่
ค่ะ
เดี๋ยวเรารอดูว่าถึงเวลาจริงแล้วจะรักษา status Amateur เพื่อจะไปเล่น Augusta National Women's Amateur อีกสักรอบนึงแล้วค่อย turn pro แล้วก็ Q School จะเป็นยังไง
ค่ะ
ขอบคุณทั้งคู่ที่มาเป็นแขกรับเชิญในวันนี้นะครับขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ น้องว่านกับน้องเข้มข้นครับอีกสองคนที่ถือว่าเป็นอนาคตที่ทำชื่อเสียงให้ประเทศไทยในวงการกอล์ฟโลกครับ
ช่วง SHOWCASE สนับสนุนโดย น้ำแร่ธรรมชาติตราช้าง